อ๋อสวัสดีครับ ผม chakkree_tools แห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวตัว Extension chakkree_tools นะครับ ก็เดี๋ยวจะออกเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัว SketchUp ก่อนนะฮะ ผมทำการติดตั้งตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ พอกดตัวเครื่องหมายปุ่มตัวนี้นะครับ about จะเป็นจุด2.12 แล้วนะครับ ก็คาดว่าจะออกรุ่นประมาณวันที่ 20 เนี่ยครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีอะไรปรับปรุงไปบ้าง คราวนี้หน้าตาตัวนี้มันจะเหมือนเดิมนะครับ ผมไปปรับตัว Engine ภายในมันเท่านั้นนะครับ ตัวที่ผมปรับปรุงภายในก็คือมีแฟนเพจ request มานะครับว่า ต้องการให้เขียนเส้นแกนนะครับ ก็คือมันจะเอาไว้ใช้ในการประมาณราคา ก็คือเจ้าตัวเหล็กเส้นหรือ rebar เนี่ยครับ มันจะมีลักษณะของการ estimate อันนี้ผมก็สรุปลงไว้ในตัวเพจ Facebook ผมไว้นะครับ ก็คือสังเกตดูว่าจะมีค่ายแรกก็จะเป็น Quantifier Pro หรือแก๊งที่สร้างด้วย Profile Builder นะครับ อันนี้เขาจะต้องมีเส้นแกนตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่เส้นแกนถึงจะได้ความยาวออกมา แต่ถ้าไม่มีเส้นแกนมันจะกลายเป็น volume จะไม่สามารถคำนวณได้เพราะฉะนั้นค่ายนี้ก็ต้องการเส้นกลางครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งนะฮะเขาน่าจะไปเอา layer นะครับ ก็คือเหล็กเส้นจะแยกเป็น layer แล้วก็ไปดึงของที่อยู่ใน layer นั้นๆเป็น volume ออกมา แล้วเมื่อได้ volume มาเสร็จก็จะเอาไปหารหน้าตัดอย่างเช่น DB12 อยู่ใน layer DB12 ก็ไปดึงของทุกอย่างอยู่ใน volume ตัวนี้มาแล้วก็หารด้วยหน้าตัดนะครับ ออกมาก็จะได้เป็นความยาวนะครับงั้นตรงนี้เขาจะไม่ต้องการเจ้าตัวเส้นความยาวนะพอได้เส้นความยาวมันจะไม่ได้ volume ออกมาครับงั้นสองค่ายนี้เขาจะต้องการตรงข้ามกันนะก็คืออันนึงเอาเส้นอันนึงไม่เอาเส้นนะก็เหมือนเกาเหลาเนาะก็คือคนนึงกินเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวคนนึงไม่กินเส้นเป็นเกาเหลาผมก็เลยเรียกเป็นลักษณะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยฮะเอาเส้นไม่เอาเส้น สำหรับผมเองเนี่ยจะเป็น chakkree_tools เนี่ยผมจะเขียนเอง อันนี้ผมจะไม่เดาละ เพราะว่าผมจะรู้กลไกของมัน ส่วน 2 ตัวบนนี้คือเนื่องจากผมเป็น make ผมก็เลยติดไม่ได้สักตัวเลยนะฮะแล้วก็มาดูกันต่อฮะ เอาของผมเนี่ยจะติดด้วย attribute นะครับ ก็เป็นโครงการอีกสักระยะหนึ่งนะครับเท่าที่ผมลองมือถ้าใครติดตามเพจก็จะเห็นว่าผมก็ลองคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ผมจะติดเป็น attribute เป็น tag ใน dictionary แล้วไปล้วงออกมาเลยครับ พวกคอนกรีตไม้แบบยังไงเราสร้างมันเราต้องรู้พวกขนาดอยู่แล้ว เราก็เลยคำนวณแล้วก็เก็บเอาไว้เลยนะครับ ส่วนเหล็กเส้นผมเก็บไว้นานละเหล็กเส้นนี้คือวนรอบกันล้วงออกมาได้เลยนะครับ ผมจะใช้ระบบตัวนี้ แต่วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนี้ฮะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเปิดปิดเส้นแกนฮะ ก็คือ 2 ค่ายนี้ฮะเขาก็จะบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวคนนึงเปิดคนนึงปิดได้ฮะ ผมก็ต้องไปทำการเปิดปิดเส้นในนี้จะเห็นได้ว่าลักษณะของไอ้ตัวเส้นแกนตัวนี้ผมก็พยายามไป modify ให้ครบนะครับ ไม่แน่ใจครบหรือเปล่า ถ้าใครเจอว่าตรงไหนตกหล่นก็ว่ากันอีกที สิ่งที่ผมไปปรับปรุงเพิ่มเติมคือเจ้าตัวนี้ครับ ก็คือแต่ก่อนปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ตั้งสีเก็บไว้นะครับ แต่ปัจจุบันตัวนี้ผมปรับมาแล้วก็ modify ใหม่ จะกลายเป็นมีข้างล่างนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าผมจะให้มันตั้งค่าก็คือเป็น true กับ false ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าทำการปรับไอ้เจ้าตัวลบเส้นแกนนะครับ อย่างถ้าเกิดสมมติเส้นแกนเป็น true ก็คือเวลาสร้างเส้นเสร็จก็จะลบเส้นแกนทิ้ง แต่ถ้าอีกค่ายหนึ่งก็คือเป็น false แบบนี้เป็นต้นเอาเรามาทดลองดูกันนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น false ก่อนแล้วกันนะ ก็คือไม่มีการลบเส้นแกนทิ้ง เอาละมาลองดูเมนูแรกก็คือผมลองสร้างหน้าตัดเสาขึ้นมาจากปุ่มตัว toolbar ของเสาตัวใหม่นะครับ ทีนี้พอผมเข้ามาเสร็จผมก็ทำการเลือกมีมิลลิเมตรไม่ค่อยชอบนะเดี๋ยวผมขอปรับ Model Info กัน เรียก Model Info ติ๊กออกนะครับ ก็คือไม่ Display Format เสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้ปั๊บแล้วก็ทำการกดไอ้เจ้าตัวสร้าง 3D พอ run สร้าง 3D นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดเหล็กเส้นขึ้นนะครับ แต่คราวนี้เหล็กเส้นตัวนี้นะครับ เราต้องมาเปิดเจ้าตัว Toolbar ที่ชื่อว่า Style นะครับ พอเปิด Toolbar Style เสร็จแล้วผมก็จะมาเลือกเจ้าตัว X-ray Mode ครับ พอเปิด X-ray Mode เราก็มาดูครับ จะเห็นว่ามันจะมีเงาของเส้นแกนเก่านะครับ ที่ผมใช้เป็นแกนในการ follow me ฮะเหล็กเส้นเนี่ยมันใช้หลักการก็คือเขียนเส้นมาก่อนแล้วก็ follow me ก็เหมือนทำด้วยมือแหละแต่ว่าใช้คอมพิวเตอร์ช่วยทำฮะใช้หน้าตัดวงกลมแล้วก็ลาก follow me ตามมาดังนั้นไอตัวเส้นกลางเนี่ยปกติผมจะสั่งลบทิ้งนะครับ สั่งลบทิ้งเพราะว่าผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบผมว่ามันเกะกะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะชอบนะครับ ก็เอาไว้สำหรับประมาณราคางั้นผมก็จะเปิดเป็น X-ray mode เพื่อใช้ตรวจสอบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมลบไอตัว 3D ทิ้ง แต่ 2D ผมยังอยู่นะ ยังสามารถเลือกสร้างได้ แต่ผมขอมาปรับฮะ ก็คือปรับเป็นเจ้าตัว true นะครับ del ตัวแกนลบแกน core line เท่ากับ true พอเราสร้างไอ้เจ้าตัว member เราอีกรอบนึงคราวนี้จะเห็นได้ว่าเส้นแกนจะไม่มีฮะงั้นสำหรับคนที่เป็นเกาเหลาหรือไม่กินเส้นไม่เอาเส้นก็ต้องปรับเอาตรงนี้เอาฮะดังนั้น user ต้องไปสวิตช์เอาเองนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันก็น่าจะสะดวกขึ้นนะ ค่าตัวนี้มันจะจำไว้ตลอดตราบใดที่ยังไม่ได้ uninstall ตัวใหม่นะครับ ถ้าจะจำค่าเก่าก็มาเซตนิดนึง พวกสีพวกนี้ต้อง copy เก็บไว้นะครับ เพราะว่าเวลาติดตัวใหม่มันจะไม่จำไว้นะครับ มันจะหายไปนะครับ ผมยังหาวิธี save backup ไว้ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้วิธี copy copy แปะทีละตัวทีละตัวเก็บไว้แล้วกัน หรือถ้าใครชำนาญนะครับ ให้ล้วงเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วล้วงเอาตัว config.json มาเก็บเอาไว้เองแล้วกันนะครับ แล้วค่อย copy ไปทับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้อง hack นิดนึงฮะตอนนี้เรามาดูกันต่อ คราวนี้ผมก็ขอตั้งไอตัว del core line ให้กลายเป็น false นะครับ นี้ผมก็คาดว่าปรับไปปรับมามันน่าจะออก อันนี้ก็ย้ายฮะ move ผมขอมาทำการเช็คตัว pile cap นะฮะ อันนี้สร้าง pile cap อันนี้เกะกะจัง move หลบไปปุ้นเรามาดูตัวนี้ปุ๊บ pile cap เสร็จผมทำการกดสร้าง 3D pile cap เอามาแล้วครับ ตัวนี้ 3D pile cap ผมปรับแล้วก็คือจะเห็นได้ว่าสีตัวนี้ผมจะให้มันไปปรับตามสีที่อยู่บนเจ้าตัวชุดเหล่านี้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าผมปรับเป็น orange นะครับ ก็คือปรับเอ้าเป็นภาษาไทยโทษที ปรับเป็น orange ก็คือเขียนเป็นสีส้มนะฮะ สีส้ม สีชื่อนี้นะครับ ให้ไป เอาตัวสีที่ตัวคู่มือนะครับ ก็คือที่ ruby.sketchup.com นะครับ ที่ ruby.sketchup.com มันจะมีเจ้าตัวSketchUp แล้วก็ drop ลงมา มันก็จะเห็นตัว Object ตัวหนึ่งชื่อว่า Color ฮะ Object ตัว Color ตัวนี้มันจะมีชื่อเนี่ย Copy สีเหล่านี้ไปใส่ได้ครับ ใครอยากได้สีอะไร Copy ไปใส่ ไม่งั้นเอารหัสพวกนี้ไปเข้าเป็นในตัวฐาน 16 ครับ แล้วก็ค่อยดึงมันออกมาอีกทีนึงนะครับ Copy พวกเลข RGB เป็นฐาน 16 ก็ได้นะครับ พวกนี้อาจจะต้องไปหาซอฟต์แวร์กัน แต่ผม Copy ชื่อ ผมชอบ Copy ชื่อเอาละครับ คราวนี้เราก็มา Copy ฮะ อย่างเช่นตัวนี้ผม Copy สีตัวนี้มาแทน Orange ก็ได้ฮะ เบอร์ 12 ฮะ ใช้ตัวนี้สั่ง save ปั๊บ งั้นลบอันเก่าทิ้งไป มาเลือกตัว pile cap เรา แต่แล้วก็กดไอ้เจ้าตัวสร้าง 3D รอสักแป๊บฮะ มันจะออกส้มๆนิดนึงฮะ ถ้ามันไม่ส้มก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลองลบใหม่แล้วกันฮะ หาสีใหม่ที่มันแจ่มๆฮะ อย่างนี้ฮะ ออกมาเป็นเขียวหน่อย ลองดูซิ เขียวไหม เบอร์ 12 เขียวไหม เขียวไหมจ๊ะ เดี๋ยวลองดูนะจ๊ะ เบอร์ 12 สร้างฐานราก จึ๊บมาแล้วครับ เขียวตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับงั้นใครอยากได้ default เหล็กเป็นสีอะไร มันก็จะปรับเปลี่ยนตามค่าที่เราเซตเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการไล่มันก่อน เปลี่ยนตัวนี้กลับมาเป็น crimson คืน ขอตั้งตัว หลุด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 ถอยซูมมา เดี๋ยวขอเซตสีก่อน ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ละ ไม่เอาเขียวละ เปลี่ยนเป็น crimson เป็นแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นแดงเสร็จคราวนี้ผมก็ทำการสร้างฐานรากอีกรอบนึง เรียบร้อยครับ นี้ตัวนี้จะเห็นได้ว่าถ้าผมทำการสร้าง pile cap ตัวใหม่นะครับอ๋อลืมไปเดี๋ยวลองซูมดูซิเราอยู่ X-ray mode เห็นไหมครับ มันก็จะมีเส้นแกนภายในอยู่นะครับสำหรับใครไม่เอาเส้นแกนภายใน ก็คิดว่าเหมือนเดิม ให้ไปทำการเซตตัวที่ปุ่มตรงนี้แล้วก็ drop นะฮะว่าลบเส้นเป็นจริง true เดี๋ยวเราจะเลือกลบทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างอีกรอบนึงทีนี้ถ้าสร้างแบบนี้คือไม่มีเส้นแกนนะฮะ อันนี้เป็นแบบไม่มีเส้นแกน Ctrl Z นี้ผมขอสร้างตัวต่อไปเลยดีกว่า เราเอาข้ามเลยแล้วกันฮะ เพราะทุกต้นผม test ละถ้า test ในคลิปนี้ผมว่ามันจะนาน ขอปรับตัวนี้นะครับ ก็คือเส้นแกนไม่ลบโอเค แล้วกดสร้างฐานราก ก็จะเห็นว่ามันก็จะออกมาตามไอตัวเบอร์เหล็ก อันนี้พอดีเป็นเบอร์ 16 มันก็เปลี่ยนสีไป ก็คือเหล็กเบอร์ 16 ผมเลือกเป็นสีออกเขียวๆนะฮะจำสีไม่ได้เหมือนกัน ไปจิ้มมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ ใครอยากได้สีอะไรก็ไปจิ้มมาแล้วกันนะ เอาละครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าได้มาละ เราไปลองตัวอื่นดูฮะ ผมเท่าที่เช็คดูมันก็น่าจะได้ครบเกือบทุกตัวแล้วครับ ก็ไปจิ้มดูฮะ แล้วก็เลือกตัวฐานรากแล้วกดสร้างฐานราก ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีเหล็กแกนกลางปรากฏอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมไป test ตัวอื่น ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำตัว tool ตัวเก่าแล้วปรากฏว่าไปไปมาๆนะครับ มือมันไปเปลี่ยนสีแล้วมันก็เลยต้อง go so big ฮะ ปุ่มพวกนี้ก็คือมันเซตสีได้อยู่แล้วลบแกนไม่ลบแกนแล้วงั้นผมไม่ต้องพูดถึงก็คือ user เป็นคนสั่งเอง แต่เจ้าตัวนี้นะครับก็คือตัว footing เจ้าตัวอีกชุดหนึ่งก็คือชุดกลุ่มนี้ฮะกลุ่มนี้ต้อง test ดูฐาน ขอดูตัวนี้กันฮะ อันนี้ก็เป็นคานต่อเนื่องนะครับ คานต่อเนื่องตอนแรกกะว่าจะไม่ทำฮะ ตอนนี้ปรากฏว่าจิ้มไปจิ้มมาปรากฏว่าได้ฮะ ได้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ก็พอได้อ้อมี bug นิดหน่อยฮะ นี่เดี๋ยวผมต้องไปเก็บตัวนี้ฮะ เด็กเส้นตรงเนี่ยผมถึงบอกว่ารุ่นเก่าอัลกอริทึมมันเป็น Ruby ไม่ค่อยดีฮะ เดี๋ยวผมขอจูนตรงนี้นิดนึงแล้วกันฮะ เดี๋ยวเสร็จคลิปเดี๋ยวผมลอง test อีกรอบหนึ่งฮะ ก็คือเหล็ก main มันมีละ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเหล็กเสริมพิเศษไม่มีฮะ เดี๋ยวผมต้องไปตั้งไอ้ตัวเหล็กเสริมพิเศษให้มันเป็นล้วงเอาค่า ที่เราเซตเอาไว้เก็บไว้ใน JSON ไฟล์ config.json นะครับ อันนี้เจอแล้วที่ผมตั้งใจว่าจะไล่เก็บให้หมดตอนแรกกะว่ามันเก็บยาก โดยก็จะไม่ไล่ไล่แล้วก็พอได้ฮะ แต่จะมี bug อยู่บ้างงั้นเดี๋ยวถ้าใครเจอ bug เพิ่มเติมก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ ตัวนี้หลบไปนิดนึงฮะ อันนี้ก็เป็นคานต่อเนื่องเนาะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเป็น footing ครับ เป็นตัวเก่าแล้วครับ เป็น door 2D ตอนแรกก็กะจะไม่แก้ครับ ปรากฏว่าเจอ error bug เกี่ยวกับสี ไหนๆก็ เลยตามเลย where where is where where ไหนๆก็ไหนๆก็แก้สีแล้วก็บังเอิญแก้ได้อีกทีงั้นก็จูนแล้วกันตอนแรกว่ากะจะไม่แก้งั้นก็มีเส้นแกนเหมือนกัน ต่อมานะครับ ถ้าเป็นเสารุ่นเก่านะครับ เสารุ่นเก่าตอนแรกก็กะจะไม่แก้ตอนนี้มันจะชอบสร้างอยู่บริเวณ00อยู่ตรงนี้นะ อยู่00ฮะ กดปุ่มสร้างเสาขึ้นมาโอเค yes ออกมาแล้วฮะ นี่จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีเจ้าตัวเส้นแกนอยู่เหมือนกันนะครับมีเส้นแกนเดี๋ยวไปลองฮะ พอดีผมไม่มีตัว estimate ใครมีตัว estimate ตัว qualifier pro ก็ลองดูซิว่ามันจับได้จริงไหม แต่ว่าเป็น request มาว่าอยากได้เส้นแกนนะฮะ เขียนเส้นแกนได้ไหม คือโดยส่วนตัวแล้วผมว่าผมทำได้ครับ เพราะว่ามันเป็นอัลกอริทึมเก่าอยู่แล้ว แค่ไปแต่งนิดหน่อยก็ไปแต่ง แต่ว่าแต่งทุกไฟล์แล้วโคตรเยอะเลยฮะ คือไฟล์ผมทำไว้เยอะมาก ผมต้องไปล้วงทุกไฟล์ แล้วก็ไล่แก้ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็จะเกิดเจ้าตัวเส้นขึ้นมา เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะมีเส้นแกนสำหรับกรณีเสากลมนะฮะ เสากลมนี้ก็แก้ได้ละ คาดว่าหลาย ๆ ตัวก็ได้มี แต่ว่าเดี๋ยวตัวใหม่เนี่ยผมจะปรับเป็นระบบ extension in extension นะตัวใหม่ เดี๋ยวจะย้ายปุ่มพวกนี้มาอยู่ตัวใหม่เลยฮะ ย้ายตัวอยู่ตัวใหม่ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย ลักษณะของ extension in extension คือ extension in extension เนี่ยมันจะทำให้ user เนี่ยสามารถ แก้ไขเองได้ฮะตอนนี้ user ถ้า user รู้สคริปต์นะครับ สคริปต์ที่ผมพยายามออกแบบให้มันง่ายขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเท่าไหร่เนาะ อ่ะเรียบร้อยฮะนี่ก็เห็นว่าทุกอันก็คาดว่าน่าจะมีเส้นแกนแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่เป็นค่ายประมาณราคาของแต่ละค่ายนะครับ ใคร เป็นคนที่ชอบเส้นนะครับ ก็ตั้งตัวนี้ให้กลายเป็นลบแกนก็เป็น false ทุกครั้งที่สร้างก็คาดว่าน่าจะมีเส้นแกนนะครับ แต่อาจจะหลุดนะครับ เพราะว่าปกติผมชอบลบเส้นแกนทิ้งนะครับ ถ้าเจอตรงไหนมันหลุดไปก็แจ้งมานะครับเดี๋ยวผมพยายามจะไปไล่เก็บอย่างเช่นคานต่อเนื่องตัวเมื่อกี้นะครับ ส่วนคนที่ ลักษณะคือไม่เอาเส้นนะครับ ก็อยากได้ volume ลบไปหารพื้นที่ก็ drop เป็น true นะครับพอ drop เป็น true เดี๋ยวก็จะลบทิ้ง เส้นแกนทิ้งไปก็จะกลายเป็น volume ล้วนๆเลยของเจ้าตัวเหล็กเส้น rebar นะครับ แต่ไม่แน่ใจผมแยก layer นะฮะ อันนี้ก็ต้องไปเช็คก่อนแล้วกันนะถ้ามันต้องแยก layer ก็แจ้งมาอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาผมทำก็อย่างที่บอกฮะสไตล์ผมก็คือผมไม่สน layer ฮะคือผมสามารถล้วงเข้าไปได้หมดเลยดังนั้นผมเลยไม่ได้สร้างอะไรสักอันเลยฮะไม่ได้แยก layer นะครับ แต่ถ้ามี requirement ต้องการแยก layer ของไอ้พวกเหล็ก DB เลยครับ ตรงไหนที่มันเป็น bug ก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ ก็จะพยายามแยกให้ก็แล้วกันฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดที่เดิมกันแล้วกันนะครับ ที่เดิมนะครับ สำหรับจุดที่ดาวน์โหลดก็คืออยู่ที่chakkree_tools นะฮะเดี๋ยวไปทำรุ่นใหม่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เขียน เดี๋ยวหลังจากอัดคลิปตัวนี้จบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปปรับตัวนี้เป็น 0.2.12 แล้วก็เปิดให้ดาวน์โหลดอีกทีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ